เย้วันนี้ฮักกันซิมาเฮ็ด reaction อีกครั้งหนึ่งวู้ฮู้ reaction วันนี้ก็สิเป็น reaction ของน้อง Victor ของวง PROXIE เนาะที่มีชื่อเพลงว่าเริ่มก่อน If I Could น้องก็ปล่อยเพลงออกมาแล้วเป็นคนที่สี่นั่นเองเนาะต่อจากน้องก่อนเพลง Someone Someday เนาะ โตไปฉันจะเป็น someone เธอ someday เนาะเพลงของน้องก่อน <laughs> โอเคเฮามาเริ่มเฮ็ด reaction กันเลยเนาะบี้นี่ก็อ่ะแท่งไฟพร้อมเนาะปรับเปลี่ยนเป็นสีของน้อง Victor ก่อน ซึ่งน้อง Victor ก็สิมีสีประจำตัวเป็นสีม่วงเนาะนี่เป็นของนี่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 เย่นี่เนาะสีม่วงอืมเย่เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเรากลับไปเปิดกันเลย โอเค ready go อู้ขาวดำขาวดำ
เธอไม่รู้ว่าใครที่ฉันนั้นชอบมันนานเธอไม่รู้ว่าใครที่ฉันนั้นอยากจะเข้าไปกอดแค่อยากจะบอกให้เธอฟังชัดๆแต่ฉันได้แต่ทักได้แต่ทักได้แต่ทักตลอดเพราะว่าฉันนั้นรู้ถึงความรู้สึกในใจแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงเลยหวั่นไหวทุกทีที่เจอเธอทำอะไรที่เพลอเพลอ oh no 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 เก็บเธออยู่ในความคิดถึงให้เธอเดินวนอยู่ในใจฉันก็ยังงงว่ามันเป็นได้ยังไง Sorry I can't get you out of my mind แค่อยากจะพูดจะบอกแต่ก็พูดไม่ออกมันยากตรงไหนก็ไม่รู้จะพูดอะไรเธอนั้นเธอก็ไปไม่เป็นพยายามทุกครั้งที่จะแสดงออกพยายามทุกครั้งก็ยังไม่กล้าบอกทุกนาทีที่เราสบตารู้ไหมเธอน่ารักแค่ไหนภาวนาทุกครั้งให้เธอนั้นเริ่มก่อนภาวนาทุกครั้ง yeah I try it out no ในใจมันชัดแต่ว่าฉันน่ะเบลอรู้สึกทุกครั้งที่ไม่ได้เจอก็แค่อาการที่มันคิดถึงเธอ
ทำทำไม
I feel for you girl มีคำว่ารักเก็บจนล้นไว้ในหัวใจเธอเธอเลยชอบมันเลยชอบมันเลยช้าไปบอกให้ฉันมาช้าแต่ว่าใจมันง่ายคิดอะไรไว้มันก็พูดไม่ได้ชอบเธอมาก if you could read my mind I feel for you girl สรุปว่าไม่ต้องพูดให้ชัดหรือเปล่าแค่เก็บในใจแล้วปล่อยไว้ได้หรือเปล่าเก็บเธออยู่ในความคิดถึงให้ เธอดังวนอยู่ในใจ ฉันก็ยังงงว่ามันเป็นได้ยังไง Sorry I can't get you out of my mind แค่อยากจะพูดจะบอกแต่ก็พูดไม่ออกมันยากตรงไหน ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เจอเธอก็ไปไม่เป็น พยายามทุกครั้งที่จะแสดงออก พยายามทุกครั้งก็ยังไม่กล้าบอกทุกนาทีที่เราสบตา รู้ไหมเธอน่ารักแค่ไหน ภาวนาทุกครั้งให้เธอนั้นเริ่มก่อน ภาวนาทุกครั้ง yeah I try to no ฉันพยายามทุกครั้งที่จะแสดงออก พยายามทุกครั้งก็ยังไม่กล้าบอ
เอ้า
ก
อย่า
รู้ไหมเธอน่ารักแค่ไหน
เฮ้ย
ฉันภาวนาทุกครั้งให้เธอนั้นเริ่มก่อน
เอ้า
ภาวนาทุกครั้ง yeah I try to no
น้องวิกเตอร์โดนหลอก น่าสงสารนะเอ็นดู หึ โอ้ มีอีกบ่ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เจอหน้าเธอก็ไปไม่เป็น ไปก่อนเนาะ จบไปแล้วเนาะกับเพลงของน้องวิกเตอร์ ซึ่งทุกอย่างมันออกมาดีแฮงแบบ มีหยังให้เบิ่งหลายอย่างเลยใน เอ็ม วี แบบของน่ะแบบกระจุกกระจิกเต็มไปเบิดที่สามารถเฮ็ดให้ตาแบบม่วนไปนำได้หั้นนะบ่แม่นแต่เพลงม่วนอย่างเดียว แต่ว่า mood ของเพลงก็เฮ็ดให้เราแบบละสายตาออกจาก เอ็ม วี บ่ได้เลย เพราะว่า มันมีหยังให้เบิ่งหลายอย่างใน เอ็ม วี หั้นนะ และอืม เปิดฉากขึ้นมาก็เป็นฉากที่น้องวิกเตอร์ย่างไปเบิ่งอ่าไปที่โต๊ะของตัวเองโต๊ะเฮ็ดเวียกโต๊ะเฮ็ดเวียกของตัวเอง ที่อาจจะคาดว่าน้องอ่าน้องวิกเตอร์ เพราะว่าอ่าคอนเซปต์ของเพลงของวง PROXIE ที่โซโล่ของวง PROXIE ก็เป็นคอนเซปต์การเล่นเกม และน้องวิกเตอร์ก็ กด start คอมพิวเตอร์เนาะหรือว่ากดเกมอยู่ในคอมพิวเตอร์เพื่อเปิดขึ้นมาเล่นซึ่งมันก็ คล้ายๆคือกับเกม The Sims ถ้าทุกคนรู้จักเนาะเกม The Sims ที่มันมีอันเขียวๆเทิงหัว อืม และน้องวิกเตอร์ก็เข้าไปในโลกของเกมนั้น และก็ทำกิจกรรมหลายๆอย่างในเกมที่เกมมันนำมาให้เราเล่นเนาะก็คือการกินข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิจกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่ม เพื่ออ่าเพิ่มอ่าค่า ค่านั้นค่านี้ค่ากิจกรรมค่าแบบ เออหั่นแหละ <laughs> และหลังจากนั้นก็มีผู้สาวมายามอยู่เฮือนเนาะซึ่งในเกม The Sims เราสามารถไปยามกันได้เนาะไปยามเพื่อน neighbor ได้ ซึ่งก็มีผู้สาวมายามน้องวิกเตอร์น้องวิกเตอร์ในในใน character น้องวิกเตอร์ในเกมก็อาจจะเป็นหนุ่ม artist คนหนึ่งที่มีการมักในการแต้มรูป แล้วก็ซึ่งแล้วก็สังเกตว่าน้องวิกเตอร์สิแบบ มีตังนางหลายอันเลยซึ่งน้องซึ่งอีกละ <laughs> น้องวิกเตอร์เป็นคนที่อืม เคินว่าจังไดมีความที่แบบเอ่อ เอ่อมีความแบบออกหลงไหลหลงไหลในเก้าอี้ภาษาไทยเป็นเก้าอี้เนาะภาษาลาวเป็นตัง หลงไหลในในตังหรือว่าเก้าอี้นั่นเองเนาะในหลายรูปแบบซึ่งอืมก็ ก็เป็นความสนใจที่น่าหลงไหลดีเนาะ นั่นแหละและสุดท้ายแล้วเนาะ น้องวิกเตอร์ก็แบบคล้ายๆแบบชวนผู้สาวมาเดทอยู่ในเฮือนอืมผู้สาวก็น่าจะมี ความที่แบบโอ้โห ผู้ผู้สาวผู้ผู้หญิงคนนะฮะ <laughs> บ่ฮู้ว่าน้องเป็นผู้ใดแต่สิลองไปค้นหาเบิ่งเนาะ อืมค่ะและก็มาหลิ้นพากันหลิ้นในเฮือนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดินเนอร์กันเนาะก็มีการแบบ มีมีรอยยิ้มที่แปลกประหลาดของผู้หญิงเนาะหน่อยหนึ่งที่แบบน่าสงสัยสิมาหลอกมาตั๋วหยังน้องวิกเตอร์บ่ <laughs> เออ สุดท้ายแล้วก็มีการเบิ่งหนังนำกันแล้วน้องวิกเตอร์ก็พยายามจะเอามือของตัวเอง ไปจับมือของผู้สาวแต่สุดท้ายก็ นอนก่อนนอนน่าจะเป็นการถูกวางยาแล้วก็สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงก็มาค้นเครื่องเอาไปเบิด <laughs> โดยรวมแล้วน้องวิกเตอร์ถือผู้สาวตัวผู้สาวตัวเอาเครื่องแล้วมาเฮ็ดให้ฮักแล้วก็จากไป <laughs> เออหั่นแหละ <laughs> แล้วเนาะ มาฟังถึงมาบอกถึงเรื่องตัวเพลงตัวเพลง เป็นเพลงที่ฟังแล้วสบายๆชิลๆสามารถฟังไปนำเฮ็ดเวียกไปนำซ้ำแล้วก็เป็นเพลงที่ติดหู และท่าและและท่าเต้นก็คือ <laughs> มันก็ค่อนข้างสิออกยากๆหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้าว่าทุกคนก็ลองไปเฮ็ด challenge ของน้องวิกเตอร์กันเนาะเพลงนี้เนาะ วิกเตอร์เป็นคนหนึ่งที่ถ้าได้บอกแล้วก็สิเป็นคนที่บอกแบบบอกอิหยังแล้วมีเสน่ห์นะเพราะว่าน้องมีความคลั่งในหัวแบบความหูแน่นในหัวนะเป็นคนที่เป็นคนที่ passion กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แบบ รุนแรง <laughs> แล้วก็เฮ็ดให้คนฟังอะนะหลงแบบหลงใหลแบบ ถูกสะกดจิตไปนำเพราะว่า มันดีและมีเสน่ห์นี่มันเป็นเสน่ห์ส่วนหนึ่งของน้องวิกเตอร์เนาะ โอเคหวังว่าทุกคนสิมัก reaction เอ็ม วี ของน้องวิกเตอร์ของเราเนาะเอ๊ะ หวังว่าทุกคนสิมักอ่าการเฮ็ด reaction เอ็ม วี ของเราเนาะต่อไปก็มามาฟังเพลงของน้องวิกเตอร์เออน้องคิมกันเนาะน้องคิมคนต่อไปเพลงพร้อมจะไป Take Off เนาะ เพราะฉะนั้นก็ บ๊ายบายเจอกันข้างหน้า ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เธอนะเธอก็ไป